Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับ คุณสุทธิรักษ์ วันนี้มาสวนครบรอบห้าเดือนนะคะ ตอนนี้ในสวนมีต้นไม้อะไรลงบ้างแล้วนะคะเนี่ย
อืม อันดับแรกต้นแคแคบ้าน ครับแคบ้าน มีไม่เยอะครับประมาณสิบกว่าต้นครับ กำลังออกดอก พอดีเลยกำลังจะได้กิน
โอ้ต้นแคเตี้ยเหมือนกันนะคะ เยอะเลยนะคะ แนะนำสวนบ้างสิคะว่าสวนตอนนี้เราปลูกอะไรบ้างคะ
มีฝรั่งมีกล้วยกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าประมาณยี่สิบต้น กล้วยหอมประมาณ ร้อยกว่าต้น แต่ไม่รู้จะรอดสักกี่ต้นนะครับ แล้วก็ฝรั่ง ลงไปประมาณสองร้อยต้น นะ
เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรคะ
เป็นกิมจู
กิมจูนะคะ
นะครับ มีสองสองรอบรอบแรกก็ ร้อยต้น รอบที่สองก็สองร้อยต้น
อืมค่ะ
แล้วก็ด้านหลัง ก็มีชะอม
ชะอมด้วยนะคะ
นะครับชะอมแล้วก็
เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะ มีทุกอย่าง
แล้วก็ที่สำคัญเลยผักหวาน
ผักหวาน
กำลังหมกป่าอยู่ยังไม่โชว์ตัวครับ เก็บตัวสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวโตจะได้เห็น
โอเคค่ะ
ครับดูตัวอย่างก่อน
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวคุณสุทธิรักษ์พาไปดูสักต้นได้ไหมคะ
ดูตัวอย่างที่ อ่ามาดูต้นนี้เลยครับ ต้นนี้ครับ ปลูกเหมือนจะไม่ได้กินนะครับปลูกเหมือนจะไม่ได้กินนี่ ดูสิ นะครับไอเนี้ยผักหวานผักหวานป่า มันจะชอบอยู่ที่ร่มๆนะครับอันนี้เป็นพี่เลี้ยงให้มัน
อื
นะครับ
มอ๋อ
สังเกตว่า ปลูกที่แรก ไม่เห็นหัวฮะ โตอีกที เห็นเป็นใบออกมาแล้วครับ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะต้องอาศัยพี่เลี้ยง ครับ
คือคุณสุทธิรักษ์เลือกเป็นต้นแคใช่ไหมคะ
อันนี้คือ ต้นแคโตไวครับ
อืม
เป็นพี่เลี้ยงได้ ที่เหลืออยู่ก็ผสมกับ ฝรั่งอยู่หมกป่าอยู่ต้นยังไม่ไม่ไม่โตมากครับ
อืม
เดี๋ยวโตขึ้นก็จะเห็นเบี้ยขึ้นมา
เห็นคลิปแรกๆนี่ดินนี่แทบจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นดินทรายล้วนครับ
เป็นทรายล้วนเลยนะ
ตอนนี้ก็ผสมผสานลงไป ตัดหญ้านะครับ หญ้า
อืม ยังไงพาไปดูต้นไม้สวนที่เหลือบ้างบ้างได้ไหมคะว่ามีปลูกกันแล้วว่าเห็นต้นมะละกอ กำลังงามเลย
อ่าลืมบอกว่ามะละกอก็มีนะครับ
อ่า ปลูกพันธุ์ไหนบ้างคะเนี่ย
มะละกอมีพันธุ์พันธุ์แดงนะครับมาดูพันธุ์นี้ครับ นี่มะละกอส้มตำ
มะละกอส้มตำนะคะ อุ้ยทำไมต้นเตี้ยจังเลยคะเนี่ย
มะเขือ ร่วงครับมะเขือร่วง
<laughs>
<laughs>
โอ้ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ โอ้โห
นี่ฮะ นี่เห็นที่เป็น ต้นอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะไม่มีต้นไม้นะมันมันมีต้นเห็นไหม ถ้า
ไหนคะ
ถ้าเราปล่อยมันธรรมชาติ
ดูแทบจะไม่รู้เลยนะคะ อันไหนต้นไม้ อันไหนต้นหญ้า
แยกไม่ออกครับ
<laughs>
ถ้าแยกดูดีๆก็จะเห็นไหมฮะ
อืม แสดงว่ามันบอบบางมากนะคะอุ้ยต้นใหญ่นะคะเนี่ย
ต้น มันต้องปล่อย มันต้องปล่อยให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าจะตัดก็
ก็คือจะไม่ตัด จะไม่ดึงรากออกกลัวไปกระทบกระเทือนในส่วนของรากผักหวานนะคะ
จริงๆเราต้องการเลี้ยงมัน ก็เลยเอาหญ้านี่แหละครับ
เลี้ยงมันไปก่อนใช่ไหมคะ
เลี้ยงมันไปก่อน
โอเค
ประมาณร้อยต้น ไม่รู้จะรอดเท่าไหร่
อืม
ร้อยหลุมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง
โอ้ ฝรั่งอันนี้เป็นล็อตแรกหรือล็อตที่สองคะเนี่ย
ล็อตแรกครับ
ล็อตแรก
อ่าล็อตแรกก็จะมี การตัดแต่ง ไม่ให้มัน สูงมากนะครับ ให้มันพุ่ม
อืม
สังเกตว่าจะเอาเอาลำต้นก่อนให้มันเป็นต้นก่อน
อืม ก็คือเลี้ยงลำต้นให้โตก่อนนะคะ
ดูภาพรวมนะครับ มันก็จะมีมันร้อยต้นนะ
อืม ขนาดเพิ่งตัดหญ้าไปใช่ไหมคะเนี่ย แต่ว่าขึ้นเร็วมากหน้าฝนนะเนาะ แต่ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ตายเลยน้อยมากเลยนะคะล็อตแรกเนี่ย
แรกตายอยู่ต้นสองต้นครับ
อืม แสดงว่าดินทรายก็สามารถปลูกฝรั่งได้นะคะ
บำรุงมันเหมือนเดิมครับ
อืม โอ้คุณสุธิรักษ์มันงามมากเลยนะคะเนี่ย
อันนี้มะละกอครับสังเกตนะ นะครับ
พันธุ์นี้คุณตาบอกว่าเป็นพันธุ์เตี้ยใช่ไหมคะ
เตี้ย อันนี้
เป็นมะละกอยาวพันธุ์เตี้ย
อันนี้พ่อมาปลูกให้
อืม รู้สึกจะรอดทุกต้นนะคะแถวนี้ งามใช่ค่ะ
งามครับ
มีแค่แถวนี้เนาะ
อืม
มันพอมีลูกหรือยังคะ
อันนี้ก็ประมาณร้อยกว่า
พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ยี่สิบต้น ที่มีลูกก็ อันนี้ยังยังครับ
อืม
เดินระวังอันนี้เลยฮะ ผักหวานครับ
โอ้โห คือต้องระวังเลยนะคะ
หวานป่า
ที่สวนนี่คือสัญลักษณ์คือเป็นไม้ไผ่ปักไว้นะคะ
อันนี้จะต้นใหญ่แล้ว นี่ลูกออกแล้ว
ไหนดูสิคะโอ้มะละกอพันยาว โอ้โห
อืม
อุ้ยยาวจริงค่ะ ยาวจริงค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห แสดงว่าผลผลิตจากสวนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ห้าเดือนเองนะคะท่านผู้ชม ฮะ มะเขือพวง
อันนี้ไม่ได้ปลูกมันเกิดเอง
เกิดเองตามธรรมชาติเหรอคะ อุ้ยต้นงามมากเลยค่ะ
เราเก็บไปกินเย็นนี้
โอ้โห
มาดูมะละกอ
ห้าเดือนนะคะ โอ้ยคุณสุธิรักษ์ต้นนี้ทำไมเยอะจังเลยคะเนี่ย งามมาก
เห็นไหม กำลังออกดอกออกดอกเลยสามลูกละ
คุณผู้ชม ห้า เดือนเท่านั้น ถ้าใครที่จะเริ่มปลูกต้นไม้หรือ หรือหันกลับมาทำเกษตรกรนี่ระยะเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะคะ แป๊บเดียวค่ะ
ดูแลมันดีๆ
ใช่ค่ะ ขนาดนี้เรามีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ
แต่ว่ามีคนดูช่วยดู
อืม แต่ก็ยังมีพ่อช่วยดู แต่ว่าพ่อเขาก็ดูทั้งหมดสามสวนน่ะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อันนี้พันรอบใหม่ รอบใหม่ปลูกได้สองอาทิตย์ นะครับ
โอเค
สองอาทิตย์
เริ่มมีแตกยอดอ่อนแล้วนะคะ
อันนี้ก็ ให้ปุ๋ยไม่ดี ต้นก็จะไม่ค่อยสวย อันนี้หมักเม่าครับต้นเมาต้นเมาต้นเมา
ฮะ ปลูกหมากเม่าเหรอคะ
หมักเมาครับ
โอ้ หายากนะคะเนี่ย
เอาไปทำใบครับทำใบ
เอาไว้ทำไมเหรอคะ โอ้โห
ไอ้เนี่ย เห็นไหมแทรกมาอยู่นี่ไงไม่รู้เดี๋ยวมันจะโตขึ้น
ดูค่ะ คุณผู้ชม สองอาทิตย์ถอดยอดแล้วนะคะ ฝรั่ง แสดงว่าดินไม่ใช่ปัญหานะคะ ดินทราย ต้องขอบอกเลยที่นี่เป็นดินทรายล้วนๆเลยค่ะ มาซื้อตอนแรกนี่แทบไม่มีอินทรีย์วัตถุเลย
อันนี้ก็
โอ้ยทำไมมันงามจังเลยคะเนี่ย อันนี้ อันนี้เพาะเม็ดหรือว่า อ่า เป็นกิ่งตอนมาคะเนี่ย
เพาะเม็ดครับ
เพาะเม็ดนะคะ
อันนี้อ้อย
โอ้โห คุณศิระคุณปลูกอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห
อ้อยอะไรครับ
อ้อยพันธุ์อะไรคะ
อ้อย พันห้าศูนย์ครับซึ่ง
ฮะ ที่ ที่เขาไปทำน้ำอ้อยเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับทำน้ำอ้อยกินครับเพิ่งจะเริ่มทำนี่แหละครับ
โอ้โห โอ้โห ลำต้นนี่อวบเลยนะคะเนี่ย
เริ่มจะยืดได้แล้ว
ใช่ อันนี้ลงทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้น
เหลืออยู่วันไม่ถึงสิบต้นเลยครับ มันดินไม่ค่อยได้ดูแลมัน
อืม
นะครับ
ก็อย่างว่านะ เพิ่งได้ห้าเดือนแล้วดินเราก็ยังไม่สมบูรณ์พอนะคะ ที่จะสามารถเลี้ยงต้นไม้ในสวนนะคะ ที่จะให้แบบผลผลิตงอกงามได้นะคะ เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
คือทำงานประจำครับ
อืม
ทำงานประจำแต่
ได้ข่าวว่าให้ภรรยาออกจากงานมาดูแลเลยเหรอคะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
อ่ะมาครับ อ่ะมาดูต้นหม่อนสามต้นนี้
ต้นมอน ฮะ มอน โอ้โห
ต้นหม่อน
อุ๊ยใบเขียวมากเลยคุณสุทธิรักษ์
นี่นะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตชมหน่อยนะคะ
ลองเทสดูก่อน
ไหนขอดู อืม อืม เปรี้ยวค่ะ วิตามินซีสูงนะคะ
อืม
อร่อยมาก
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่ออันนี้ ไม่น่าจะถึงห้าเดือนนะประมาณสักสี่เดือนได้นะปลูกทีหลังฝรั่ง โหฝรั่งต้นใหญ่แล้วอะ จะเท่าท่วมหัวแล้วค่ะ
ดูลำต้นนะครับ
อันนี้คือเราเลี้ยงลำต้นก่อนใช่ไหมคะ
ลำต้น ลำต้นต้องโตขึ้นนะครับมันจะแตกแตกเรื่อยๆ นะครับต้นนี้ไม่ต้องสูงมาก เราเอาแค่ให้ลำต้นมันแข็งแรง
อืมไม่เน้นกิ่งข้างล่างนะคะเพราะว่าไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนาะ
อย่าลืมว่าที่นี่มันลมมันมี ลมแรงนะครับ
อืมเพราะว่าที่ติดช่องลมนะคะ
ช่องลม มันลมมาก็ ไม่อยู่ครับถ้าต้น
อืม
โยกเยก
โหแก้วมังกรก็มี อันนี้ได้ข่าวว่าคุณยายหน่อยนี่เอาไปชิมแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยครับวันนี้
เป็นสีม่วงนะคะ
อันนี้เป็น น้อยหน่า พัน พันอะไรพันหนังไม่รู้อันนี้มันอยู่ที่สวนเก่าเขา นะครับเราไม่ได้ตัดทิ้ง
อืม เก็บไว้
ไม่ได้ตัดทิ้งเราก็เก็บไว้ดูแลก็ปรากฏว่าได้กินอยู่ นะครับ
ได้ข่าวว่าลูกใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะต่อมาครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ทั้งหมดสี่ต้นนะฮะต้นเม่า
ปลูกเมากะว่าทำไวน์ได้เลยนะคะ
ลูกเม่า
<laughs> คุณสุธิรักต้นอะไรอะคะเหมือนพุทราเลยค่ะ
อันนี้อะตะขบยักษ์
ใช่ค่ะ
ตะขบยักษ์เอามาปลูกมันโตช้าเพราะว่ามันปลูกจาก
ตะขบยักษ์
เม็ด
เมล็ดมันใช่ไหมคะ
เมล็ดมันนะฮะไม่ใช่ ตอนกิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนกิ่งเนาะ แต่งามอยู่นะ
ตอน
อ้อยก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ไหวป่ะไม่รู้
อืม ที่ทั้งหมดกี่ไร่นะคะเนี่ยปลูกหลายอย่างใช่ค่ะ
นี่สามไร่สองงานครับ
อืม เราก็เน้นปลูกหลากหลายที่สิ่งที่เราชอบนะคะ
ดิน ดินบริเวณนี้ก็ มันขาดน้ำครับ
ไม่ค่อยมีแร่ธาตุด้วยนะคะ
รสชาติมันดินเป็นดินแข็งๆไงไม่รู้
อืม
ต้นอะไรไม่สวย
โอ้โหเห็นไกลๆนั่นทุเรียนแล้วเปล่าคะน่ะ
อันนี้มาดู
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้ฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์โอ้โหมีทั้งแบบส้มตำนะคะแล้วก็แบบ
อันนี้ขาวแล้ว
ทานสุกนะคะ
นะครับ รดน้ำ
อันนี้เป็น
ด่วนเลย
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์
อันนี้มีลูกหรือยังคะอ่ามีลูกแล้ว
ฮอลแลนด์นะครับอันนี้
ฮอลแลนด์นะคะ
ดูนะครับลูกมัน
โอ้โหได้ทานแล้วนะคะ
อืมสองลูก
ห้าเดือนนะคะ
ติดแล้ว
คุณผู้ชม
พันธุ์เตี้ยพันธุ์เตี้ย
พันเตี้ย เตี้ยจริงๆเท่าเจ้าของเลยนะคะเจ้าเจ้าของไร่เลยนะ
โอ้